เคี้ยๆมามันเราก็แพ้ ไอ้พวกเกิน2,100นี่ไม่ไหวจริงๆแม่งเคี้ยมากมันใส่ชุด
ถ้าชนะ
ladder มาแช่แข็งยังกดไม่ติดเลย มัน resist มันสูงมาก ตอนแรกคิดว่า bug จอกดไม่โดน ไปเจอไอเอลลอด2,500วิ่งเข้าไปแช่แข็งเสร็จแม่งหยุดวีเดียวแล้วออกเลย
จริง
มันตกแค่สี่ที่ มันมีเกาะสี่เกาะ
โอ้ไซเลนตกทั้งวัน
ไวเลสมันขี้เกียจไม่โอมันเบื่ออะไร มันก็ทำฟาร์ม
เดี๋ยวไปซื้อน้ำปลาไปเลนเอา
มีน้ำปลาทำยาก กว่าจะได้ปลาแต่ละตัว
กว่าจะตกปลาได้ มันต้องไปดูที่ตกปลากับปลาที่จะเอาแล้วน้ำปลาที่จะใช้ด้วย
ใช่ แต่เอาจริงอะตกเถอะ วันหนึ่งสลับ
ดีบอกพลังแก๊สเท่านั้น
วัน
แม่ยากกว่าที่คิด
เฮ้ยยากดิบอกแล้วตายอยู่แล้ว นี่นุกแม่งได้ลงแค่รอบเดียวด้วย แทนที่ จะได้มาจำซึมซับมันต้องมีพีสองตัวใช่ป่ะเห็นไหมด่านแรกพอพีหายไปตัวหนึ่งยาก
มอนตีแรงตีแรงแบบตีแรงโคตรๆจริง
มันต้องมีคนมาผัดกัน miracle ทีละชุดเลย
wave 4กับ wave 5ไง
ตอนแรกถ้าไม่มีนะเริ่ม
มีดักเบิล
เออต้อง
ไปกดไอแลนด์แล้ว
wave 4มันต้องโทร
ไอแลนด์จะไม่อ้วน
คอร์สคอร์สอะ
พอไอตัวถือโล่ออกมา ไอตัวที่ยิงลูกระเบิดอ่ะเออนั่นแม่งยิงแรงมากมันติด
ไอแลนด์
burn ด้วยตอนที่โดนลูกระเบิด
ใช่
มันต้องเอา miracle ออกมาแล้ว
ผมโดนที2,900อ่ะ
burn วิละ2,000กว่า นานด้วยเฮีย10
เออ
วิ
ไอ้ด่าน
20,000 หมดอ่ะ
ตอนของจริงๆกดไปไม่ทันแล้วก็กดไป
ไอ้ด่านลงอ่ะเดี๋ยว ผมโดนอะไรไม่รู้อ่ะแล้วมันวาร์ปไปแผนที่หนึ่งอะ
ใจสั่นเองไม่ได้กด มองตรงนี้
ไม่รู้ว่าด่านแบบโฮมันโดนอะไรไม่รู้อ่ะแล้วมันวาร์ปไปแผนที่หนึ่งเลยแล้วเลื่อนรถเรื่อยๆ
ต้องมีสองพีทมันพีทคนเดียวมันกดไม่ทั่วถึงไงแล้วมันต้องผัดกันกด
ในนี้ใครเรียกว่า
ฮัลโหลฮัลโหล
พี่กับเธออยู่อันเดียวกัน ต้องหวังพึ่งตัว
เหมือนกันอะเคียวก็ เล่นไม่ได้
นี่ขนาด ใส่ฟอร์มพวกนี้เที่ยวตาย ไปเจอโกเลมหินโกเลมไฟมัน
ไอ้ต้นไม้ที่มันบอกนี่คือด่านไหนเดียว
อัดเข้า
ต้นไม้ไอ้นั่นไงด่านแบ็คโฮไงไอ้ด่าน หลุมดูดไง มันจะมีต้นไม้เกิดมาต้นไม้มันมีราก
เออด่าน เออไอ้ด่านหลุมดูดอะ
ที่ไผ่ธาตุตายโดนแม่งล็อกแล้วโดนดึงลง
เออ
ไอ้ด่านหลุมดูดอะมันโดนอะไรไม่รู้อะแล้วมันวาร์ปไปแผนที่หนึ่งเลยอะ
แล้ว ไม่ได้คิดบ้าพี่บอยแรงที่เป๋เลย
คืออะไรอะ
คิดบ้าพี่บอยแรง
เมื่อกี้โคตรเซ็งจริงๆอะตอนลง
อยู่ในหลุมมันเป็นแท็บ
ไม่มัน
มันก็ตายได้ทุกด่านนะด่านมันโหดมาก
ว่าแผนที่หนึ่งเลย
หลุมดูดมันสามารถไม่ตายได้นะถ้าพาราดินตกลงไปแล้วกดอวตาร
ที่แค่ ลงไปอ่ะ
ไม่มันอะไรไม่รู้วับอีกแผนที่หนึ่งอะโดนใช้อะ
ตายว่า
หรือตกโดนอะไรไม่รู้อะมันวาร์ปแผนที่หนึ่ง
ไปโดนวีละ5,000 5วิ5,000 กว่า
ไม่รู้อ่ะโดนอะไรไม่รู้แต่เนี่ย ไอ้เรื่องเหลือหนึ่งขีดเลย นั่นโดนหลุมมันดูด
ความยากของมังกรที่เป็นธรรมดา ไม่ถึงขึ้น
บอลพวกนี้แม่งเลือดน้อยมากเลย เทียบกับคนเล่นไฟ อันติไป3-4ทีมันเลือดยังไม่เท่าเลย
แต่จอมันทำโพวกหลุดหลายรอบ กด
ความ
กดไอ้นี่ไป
น่าดี เดียวยาก
กดเร็วไปบางตอนบางทีอ่ะมันต้องไม่ยอมโพวกเลยแล้วเดินลากเอาพอมันมอนมันเกิดเยอะๆค่อยโพวก
ไม่ไม่ บางทีมอนมันตบสวนไงแล้วมันเซผมบวกไม่ติด
เปล่าไม่ใช่มันกดเร็วไปจอมันกดติดนะ มันกดเร็วไปรอบเกมสุดท้ายอ่ะรอบที่ตายไปแล้วครั้งล่าสุดอะ พอมันกดเร็วเสร็จตัวอีกตัวชุดใหม่มาเยอะกว่าเดิม แม่ง cooldown เนี่ย ไม่มีเพจอะ
ทำไมตอนเป็นแมนติเคลแม่งเพจสองรอบ
เดี๋ยวรอบต่อไปของเคียวอ่ะ ดูก่อนแต่ไผ่ด้วยรอบต่อไปของเคียวน่าจะเป็นกล่องฟรี
หึ
เวลาดูกล่องอะรอบต่อไปของเคียวน่าจะเป็นกล่องฟรี
อ๋อ อ๋อเมื่อกี้กล่องอะไรอ่ะ
เมื่อกี้กล่องสาม
ไม่หนึ่งก็สี่อ่ะมันชอบสลับออกมา
ไม่โอกาสออกหนึ่งค่อนข้างยาก
บีมกดบีม
ถ้าเป็นอาโปมีเยอะแยะ